สวัสดีครับวันนี้ความรู้ของเก่าจะพาเพื่อนมาปอกสายไฟ สายไฟนี้เป็นสายไฟบ้านนะครับสายไฟเข้าบ้านเส้นสีดำ สายไฟนะครับผมตัดมา1กิโลนะฮะเรามาดูกันว่า1โล2ขีดนะฮะเรามาดูกันว่า1โล2ขีดเนี่ยเมื่อเราปอกออกมาแล้วเราจะได้ขายได้กี่บาทนะครับ
ดูวิธีการนะฮะ การปอกก็ให้เอาสายไฟเนี่ย แนบลงไปกับพื้น แนบให้สนิทเลย แล้วก็เอามีด กรีดเป็นมีดคัตเตอร์นะครับที่ใช้ในการกรีด มันมีหลายวิธีนะถ้าจะให้ดีก็ ใช้เครื่องปอกนะครับจะง่ายที่สุดเลยนะใช้เครื่องปอกแต่ถ้าใครขี้เกียจนะไม่มีเครื่องปอกแต่ขี้เกียจก็ไปเผาไฟนะเผาไฟ แต่ผมนะครับ จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดู วิธีการปอกอีกวิธีการหนึ่งนะครับเอาแบบบ้านๆตามที่เรามีเลย ก็ปอกด้วยนี่แหละมีดคัตเตอร์นะครับ หลังจากที่แกะออกมาเสร็จนะปอกออกมาเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ก็จะได้ตัวลวดมิเนียมนะ ก็ได้ปอกสายไฟเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันจะได้กี่บาท ลวดมิเนียมได้6ขีด ปอกสายไฟที่ปอกออกมาแล้วได้6ขีดเหมือนกันนะ
สายไฟ 1.2 กิโลนะหลังจากที่เราคัดแยกออกมา คัดแยกออกมาก็คือปอกออกมาเรียบร้อยแล้วจะได้ลวดมิเนียม 0.6 โล 6 ขีดโลละ35 21 บาท เปลือกสายก็ได้6บาทนะฮะ6บาทก็คูณ3โลละ3บาทนะครับได้ 1.8 ยอดรวม 22.8 นะครับ 22.8 ก็ประมาณนี้นะสำหรับสาย 1.2 กิโลเป็นสายไฟเข้าบ้านนะครับสายไฟเข้าบ้าน สายสีดำเป็นสาย PVC สาย PVC สีดำ ได้ประมาณนี้ ราคานะครับ ราคา ลวดมีเนียม แล้วก็ราคาเปลือกสายแต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ บางพื้นที่เปลือกสายก็อาจจะราคาสูงนะครับ แล้วก็บางพื้นที่เปลือกสายแต่ไม่ใช่ลวดมีเนียมนะครับ ก็อาจจะได้ราคาสูงกว่านี้นะครับ ก็ เป็นแนวทางนะเผื่อเป็นแนวทางสำหรับมือใหม่ที่กำลัง อยากลองซื้อสายไฟมาแกะนะแต่ยังไม่รู้ว่า 1 กิโลเนี่ยควรซื้อโลละเท่าไหร่ดี ก็เอามาแยกให้ดูแล้ว 1.2 กิโลแยกออกมาก็ได้ 22 บาท เพราะฉะนั้นเวลาไปซื้อก็ให้ซื้อต่ำกว่า 22 บาทนะครับ แต่พื้นที่ใครนะครับถ้าหากราคามันสูงกว่านี้นะครับ ราคาสูงกว่านี้ท่านอาจจะได้เยอะกว่า 22 บาท อาจจะได้เป็น 30 บาท อาจจะได้เป็น 35 บาทนะฮะเวลาท่านไปซื้อก็ จะได้ลูกค้านะคนขายก็จะได้ราคาที่สูงขึ้นนะครับ แต่ถ้าพื้นที่ใครราคาไม่แรงก็จะได้ประมาณนี้เนาะเอามาฝากกันครับ สวัสดีครับ